โอ้โหผมปิดไมค์อยู่โอเค จริงผมก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดฝ่ายแต่ว่าแดงกับฟ้าก็ดูง่ายแดงฝั่งเราฟ้าเอ้ยฟ้าฝั่งเราแดงฝั่งเขาอะไรเงี้ย เหมือนบีจะดันเข้าอยู่นะครับตอนนี้ เขาต้องเข้าซีครับตอนนี้ healer เวล60 ตอนนี้ C ยึดได้อยู่ครับ C ได้ยื้อ B ไว้พยายามยื้อ B ไว้ มันเกิดเห็นป่ะมันไม่เกิดไม่มี healer รีบฆ่าก่อนครับรีบฆ่าก่อน healer มา B ยื้อไว้ B ยื้อไว้ อยู่ใน point ไว้ครับ C แตกครับ C แตกไป B เลยเราเข้าหลัง B เลย เดินขึ้นข้างบนขึ้นบนใครอยู่ point C ใครอยู่ point C เดินขึ้นข้างบนครับขึ้นบนข้างบนในข้างหลังไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อมข้างหลัง เดินมาหน้ากำแพงเดินมาหน้ากำแพง แล้วเข้าหลังก่อนเอาหลังก่อน พวกผมอยู่ข้างหลังแล้วพวกผมอยู่ข้างหลังอยู่อะพยายาม พวกผมอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ด้วยกันครับ เกิด point C ได้นะครับเกิด point C มาช่วยกันเล่น ยื้อบี พระบีตายตัวนะพระบีตายตัว B ข้างหลัง B ข้างหลังมันตายหมดนะครับใครเกิดมาได้รีบเข้า point เลยวิ่งเข้า point หน่อยวิ่งเข้า point หน่อย วิ่งเข้า point เลยครับวิ่งเข้า point เลยมารับ heal ที่ point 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 point ได้ point ขึ้นแล้ว point ขึ้นแล้วรับ heal ที่ point รับ heal ที่ point ครับรับ heal ที่ point heal ลง point ไว้ heal ลง point ไว้ skill สวนไป skill สวนไปเขาเกิดไม่ได้พร้อมกันเขาเกิดไม่ได้พร้อมกันครับ skill สวนไปน้อยน้อยตรงนี้ไม่เยอะ skill สวนสู้ได้ เขาเกิดไม่ได้พร้อมกันเขาเกิดไม่ได้พร้อมกันฆ่าเรื่อยๆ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 ยืนใน point ไว้ยืนใน point ไว้ไม่ต้องออกไปแล้วยืนใน point ไว้ ไปต่อเอเลยวิ่งเข้าหลังมันเห็นไหมวิ่งตามหลังมันวิ่งตามหลังมันวิ่งตามหลังมันฆ่าก่อนฆ่าก่อนดักได้ดักได้ครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ฆ่าได้ฆ่าได้ ดักไว้ดักไว้เนี่ยเห็นไหมอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้า point เห็นไหมข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเห็นปะเข้าหลังก่อนเข้าหลังก่อนเอา healer มัน ข้างหลังปวดแล้วข้างหลังปวดแล้วข้างหลังปวดแล้วพยายามปวด healer เขาครับ healer จะตาย healer จะตายเวล38สวยครับ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมะนาวอ่ะชื่อมะนาวอ่ะเห็นมะนาวป่ะเห็นมะนาวเห็นแมนนาวป่ะแมนนาวอ่ะ healer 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 แมนนาว อยู่ใกล้ๆ point ครับอยู่ใกล้ๆ point healer แมนนาวแมนนาวจะตายแมนนาวตายแมนนาวตาย เข้า point เลยทุกคนเข้า point เลยตอนนี้เข้า point เลยเข้า point เลยเข้า point มาเลยเข้า point มาเลยหันเข้า point หันเข้า point หันเข้า point healer ตายเยอะ สวยครับสวยครับกำลังขึ้นกำลังขึ้นอยู่ใน point ไว้อยู่ใน point ไว้กำลังขึ้น กระจอกกระจอกไปไปไปค่ายหมดค่ายหมด ซื้อถังระเบิดด้วยซื้อถังระเบิดครับ อย่าลืมซื้อของกันเด้อ ไป กระจายระเบิดประตูครับระเบิดซ้ายขวาก่อนอ่ะแล้วเราขึ้นที่สูงก่อนอ่ะเล่นได้ครับเล่นง่าย
いらっしゃいませ。
โหลดที่ประตูไปครับเวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะ ซ้ายขวาข้างบนดูด้วยครับซ้ายขวาข้างบนเลนซ้ายขวาข้างบนดูด้วย พอเทน้ำลงมาระวังนะ เดี๋ยวดันเข้าไปพร้อมกันขึ้นบันไดบ้างขึ้นบันไดก่อนบ้างขึ้นบันไดก่อนบ้างดันไปพร้อมกันรอ ดันขึ้นบนก่อนนะเดี๋ยวดันขึ้นบนนะไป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 ครับไปครับไปครับดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลยดันขึ้นบันไดไปก่อน ใครมียาเฮสขึ้นไปเลยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเคลียร์ด้านหลังไว้เคลียร์ด้านหลังไว้โซนเอา healer ด้านหลัง หันลงหันลงหันลงฆ่าไว้ฆ่าไว้ใครดันขึ้นมาได้ เคลียร์คนข้างบนเลยครับ ผมอยู่ข้างหลังแล้วนะผมอยู่ข้างหลังแล้วนะข้างหน้า นัวไว้นัวไว้นัวไว้ เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นหน้าประตูเพราะปืนเราจะได้เล่นได้ ผม คือถ้าประตูฝั่ง A อ่ะที่เราตีแตกอ่ะผมอยู่ข้างบนนะผมเคลียร์คนข้างบนอยู่ คนเดียวตอนนี้ คือพยายาม ตรงกลางเหมือนพวกเราจะดันเข้ามานะครับใครอยู่ข้างประตูพยายามดันขึ้นมาก่อนดันขึ้นมาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาได้เข้ามาก่อนครับเข้ามาได้เข้ามาก่อน เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนต้องเข้ามาก่อน เข้ามาได้เข้ามาก่อนเขาดันเข้ามาตรงกลางกันอ่ะ โวยอะไรสัตว์มาดิไอ้เหี้ย ผมฆ่าไป3ตัวแล้วเนี่ย คายหมดเลยครับคายหมด ผมว่าเราต้องรอดันพร้อมกันเป็นเวฟ ไม่งั้นต่างคนต่างเล่น ไม่น่าได้ครับแต่ตั้งประตูหน้าแล้วยิงเข้ามาใช้ปืน ใช้ลูกปืนเป็นปืนใหญ่ก็ได้นะครับที่เป็นปืน กลมๆตัวใหญ่ เพราะว่าเราต้องดันพร้อมกันอ่ะมันจะได้แตกไม่ จริงเราโถมจากด้านหน้าเลยก็ได้นะครับ เราอยู่ไหนกันนะตอนนี้เราอยู่ไหนกันนะต้องมารวมหรือว่าพระเราต้องมารวมไม่ เข้า point เลยได้ไหมครับเข้า point ป่ะเข้า point เข้า point มาก่อนเข้า point มาก่อนครับ ต้องบวกก่อน ผมวิ่งเข้ามาแล้วนะ เกิดเป็นเวฟครับ ไม่จำเป็นต้องพังประตูหมดครับ ขอแค่ยึดตรงกลางได้ครับ ซ้ายกับขวาก่อนก็ได้ครับเอาที่สูงก่อนส่วนใหญ่แล้วมันคนวิ่งเข้ามาซ้ายขวาได้เยอะอยู่นะ ผมก็อยู่ข้างหลังตอนนี้ มันอยู่ข้างบนเยอะครับ เขากำลังโถมลงไปนะเขากำลังโถมลงไป พยายามดักหน่อยพยายามปา skill ดักหน่อยอย่าให้โถมลงมา ว่าโถมลงมาทีเดียวพร้อมกัน เพราะเราเกิดพร้อมกันละมั้ง wave เนี้ยเกิดพร้อมกันต้องดันพร้อมกันเนาะ ดันจากประตูข้างก็ได้ครับ เรามากรุ๊ปที่ประตูข้างก็ได้นะ ฝั่ง หันหน้าเข้าขวาก่อนเลยเอาขวาก่อนก็ได้เข้าด้านขวา หันหน้าเข้าปราสาทด้านขวาครับ ไปลงกันหน้าปราสาทด้านขวา เราต้องเอาพื้นที่ด้านบนก่อนนะครับพื้นที่ด้านบนฝั่งชิดกำแพงอะ ฝั่งหน้าเราเนี่ย พยายามเอาพื้นที่ด้านบนให้ได้ ผมอยู่หน้าประตูแล้ว ขวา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  ขวาขวา พยายามเข้าหลังอยู่ เหมือนด้านหน้าเราพยายามดันน่ะเราต้องช่วยลงไปยิง เราช่วยยิงด้านล่างครับหันหน้าลงไปยิงด้านล่างหน่อยพวก killer มัน หลังสวยแล้วอะหลังเริ่มตายหมดแล้วต้องลงต้องลงผมว่าต้องลงเว้ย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 ลงเว้ย ผมอยู่ข้างในแล้วผมอยู่ข้างในแล้วอยู่ใน point อ่ะอยู่หน้า point เลยอ่ะอยู่หลัง point อ่ะ ต้องข้างหน้าดันมาหน่อยครับข้างหลังเขาไม่ว่างอยู่ข้างหลังเขาไม่ว่างอยู่ข้างหลังเขานัวกับพวกผมอยู่ ข้างหลังเขานัวพวกผมอยู่เข้ามาใน point ได้เข้ามาเลยครับพยายามดันเข้ามา point เราเริ่มได้แล้ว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  ฮิวใน point ไว้ฮิวใน point ไว้ครับฮิวใน point ไว้ฮิวใน point ไว้ ช่วยกันไว้ช่วยกันไว้ ต้องเดินเข้า point ครับไม่งั้นไม่ขึ้นไม่งั้นไม่ขึ้นต้องเดินเข้า point หน่อยต้องเดินเข้า point หน่อยไม่งั้นไม่ขึ้นถึงแม้คนเป็นจานแต่เราไม่เดินเข้า point เลยมันอยู่ใน point เยอะมาก ต้องเข้ามานัวต้องเข้ามานัวต้องเข้ามา skill หน่อยมันจะตายเยอะมันจะตายเยอะมันจะตายเยอะใน point จะตายเยอะ ตายเยอะตายเยอะมากเข้า point มาเข้า point มาใครเข้า point ได้เข้า point มา สวยครับได้แล้วจะได้แล้ว เออ The Syndicate วันนี้พวกเราได้ First Light มาครอบครอง ขอบคุณครับ คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์
いらっしゃいませ。
ไอ้ที่นี่มันใครเนี่ยสีเหลือง ไอ้เหี้ยดูที่หนึ่งฝั่งเราสีเหลืองครับดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยสิที่ ผมตลกอะ ผมตลกที่หนึ่งฝั่งเรามันสีเหลืองอะ ไม่คือเวลาวอกันนะครับสีอื่นน่ะสีอื่นสามารถมาสมัครได้ สีอื่นสีอื่นสามารถมาสมัครได้ เข้าใจปะ